ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช 2563 วันนี้ก็ไม่ได้มาประกาศ ขายที่นะครับวันนี้ มาที่นาของผมเองนะครับที่นา 20 ไร่นะครับที่ผมทำเป็น โคกหนองนานะครับวันนี้ก็ แฟนก็มาด้วยนะครับ แฟนก็เขาก็ไปเก็บเห็ดก็ได้พอประมาณ <laughs> พอได้แกงนะครับพอได้แกงครับ ก็เรามาใช้ชีวิตแบบ วิถีชาวนานะครับวิถีชาวนามาไร่มานาก็ มีโคก นะครับ แฟนผมนี่ค่อนข้างจะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหากินหมาน <laughs> ถ้าเข้าป่าเก็บเห็ดก็จะได้เห็ดนะครับได้แกงทุกครั้งไปนะครับ มาดูบริเวณรอบๆอันนี้ก็คือโคกนะครับโคก เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าที่นาของผมแปลงเนี่ยมี 20 ไร่นะครับผมก็ ทำเป็นแปลงนาเนี่ย10 ไร่นะ อีก10 ไร่ก็จะปล่อยให้เป็น ป่าธรรมชาตินะครับต้นไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นเต็งนะครับต้นเต็งต้นรัง ครับแล้วก็ ต้นเต็งต้นรังเนี่ยมันก็เห็ดนะครับเห็ดจะขึ้นดีนะครับ อันนี้ดูที่นานะครับอันนี้เป็นแปลงนา ครับ ปีนี้ก็ ข้าวจะไม่งามเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเจอฝนทิ้งช่วงนะครับ พายุโนอึลมาก็ ท่วมที่อื่นนะครับแต่ว่าบัวใหญ่นี่ไม่ฝนไม่เยอะนะครับ ฝนไม่เยอะก็คงจะ พอได้ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ในการ รับประทานของตัวเองนะครับแต่ก็คงจะไม่พอขายแล้วครับปีนี้ นะครับแต่ว่าก็มี เก็บไว้พอได้อยู่ได้ รับประทานในครัวเรือนนะครับสำหรับข้าวปีนี้ นะครับ ดูโดยรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นดอนนะครับดอนที่ แฟนของผมนี่ เพาะเห็ดนะครับ เพาะเห็ดหลายชนิดครับเห็ดป่านะครับปีหน้าก็ต้องมารอชมว่า เห็ดที่เพาะนะครับจะ เกิดจะขึ้นตามที่ ตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่านะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสระน้ำข้างที่พักนะครับมีเรือนพัก เถียงนา <laughs> เขาเรียกว่าเถียงนานะครับ เถียงนาใหญ่เลยนะครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำ น้ำก็ยังไม่เต็มบ่อครับนี่น้ำยังไม่เต็มบ่อ อันนี้เป็นระบบผม เจาะน้ำนะครับ เจาะน้ำแล้วก็ ใช้พลังแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงบ่อนะครับ วันนี้แดดไม่ เยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วเมฆฟ้าครึ้มนะครับแต่ว่ามันก็ เพียงพอที่จะ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ สูบน้ำนะครับสูบน้ำบาดาลขึ้นมา ครับอันนี้น้ำจืดดีนะครับ ปีนี้น้ำก็ยังไม่เต็มบ่อนะครับ น้ำยังไม่เต็มบ่อก็ อยากจะให้เต็มอยู่ <laughs> ที่อื่นเขาท่วมนะครับแต่ว่าบัวใหญ่นี่ ฝนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับฝนตกไม่ ยังตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับมีแต่เป็นฝนรินๆนะครับ เรามาดู แกงเห็ดดีกว่า เผื่อคนกรุงเทพ <laughs> มาอธิบายว่าแกงเห็ดนะ คนชาวไร่ชาวนานี่นะครับเขาทำกันยังไงครับ แกงเห็ดก็ไม่มี ขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับ ก็เก็บเห็ดได้มาก็ล้างเห็ดให้สะอาด นะครับล้างเห็ดให้สะอาดเสร็จแล้วก็ เติมน้ำลงไปนะครับ มี แมงลักนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับเท่านี้ก็ เป็นแกงเห็ดแล้วก็ มีความอร่อยนะครับเพราะเห็ดมันสดนะครับเก็บใหม่ๆแล้วก็ มาปรุงเป็นอาหารเลยนะครับ ครับวันนี้ก็คุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกัน คลิปหน้านะครับมีเรื่องดีๆก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ครับสวัสดีครับ